สำหรับท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของ เดือนกันยายนนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังก็มีอยู่หลายเรื่อง <coughs> หลายเรื่องหลายอย่างในช่วงนี้ท่านระวังก็ไว้ อาจจะเกิดขึ้นโดยที่ท่านไม่ได้ตั้งอกตั้งใจบางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านอาจจะไปพูดไปจากับใครในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นเขาอาจจะเข้าใจผิดกับตัวเราก็เป็นไปได้ การที่เรียกว่าพูดจาอะไรในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไม่จำเป็นก็อย่าไปปรึกษาในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าเราไปปรึกษา ในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะพบกับความผิดหวังเขาอาจจะไม่เชื่อใจเราหรืออาจจะไม่ให้ความร่วมมือในเรื่องที่เราไปพูดไปจาในเรื่องการเงินการทอง บางสิ่งบางอย่างนั้นเราจะไปเซ็นสัญญาเพื่อที่จะทำการซื้อขายสิ่งของต่างๆหรือว่าเราจะทำการรับอะไรต่างๆในช่วงนี้ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จการทำสัญญาซื้อขายต่างๆนานาก็รู้สึกว่าจะเป็นการล้มเหลวบางสิ่งบางอย่างนั้นทำไปแล้วก็มีการโมฆะ เกิดขึ้นกับตัวของเราก็ได้ในช่วงนี้ถือว่าการเซ็นสัญญาหรือว่าการทำค้ำประกันอะไรในช่วงนี้จะไม่มีความสำเร็จเกิดขึ้นกับตัวของเราในช่วงของ เดือนกันยายนนี้ในเรื่องของที่ต้องระวังอีกเช่นเดียวกัน ในเรื่องของการ มีเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆกับตัวเราอาจจะมีเรื่องมีราวการพูดการจาหรือว่าการวางสิ่งของต่างๆนานาถ้าหากว่าเป็นร้านค้าหรือว่าเป็นบ้านชิดติดกันอันนี้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องกันได้ในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างก็มาจากสัตว์เลี้ยงที่นำพาเรื่องราวเรื่องราวนั้นเข้ามาหาตัวเรา การที่เรียกว่าจะทำมาหากินความราบรื่นนั้นก็จะมีการสะดุดลงได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านอยู่บ้านชิดติดกันให้ท่านระวังอาจจะมีเรื่องมีราวกันได้ในช่วงนี้ในเรื่องของการที่เรียกว่าเราไปมีแควนใหม่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านเป็นโสดหรือว่าเป็นหนุ่มเป็นสาวจะมีการไปคบคนที่เรียกว่าอยากจะไปผูกความสัมพันธ์ มีความรักซึ่งกันและกันในช่วงนี้อาจจะมีการเปลี่ยนใจกันได้บางสิ่งบางอย่างดวงจะไม่สมพงษ์ซึ่งกันและกันจะทำให้มีการแตกแยกเกิดขึ้นก็ได้ ในช่วงของการประชาสัมพันธ์หรือว่ามีการพูดจาอาจจะไม่ตรงรอยบางทีบางครั้งนั้นอาจจะความคิดไม่เห็นความคิดเห็นนั้นจะไม่ ตรงกันจึงทำให้ความรักของท่านนั้นแตกฉานเล้ารานลงไปได้ในช่วงนี้สิ่งที่เราเคยหยอกล้อหรือว่าเราเคยพูดเล่นพูดล้อกันอันนี้ท่านระวัง อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีเรื่องมีราวเกิดขึ้นก็ได้ให้ท่านระวัง สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกก็ในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองในช่วงนี้ให้ท่านระวังให้ดีอาจจะมีคนเข้ามาหลอกมารวงมาทำให้ตัวของท่านต้องพบกับความผิดหวังและก็มีความเสียหายเกิดขึ้นบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านอาจจะหลงกลเขาอาจจะมาหลอกลวงเชิญชวนให้ท่านได้เสียเงินเสียทองก็เป็นไปได้โดยเฉพาะพวกมิจฉาชีพให้ท่านระวังให้ดีในช่วงนี้จะมีเข้ามาหาท่านอย่างมากมายบางทีบางครั้งก็มีมาในเรื่องของการโทรเข้ามาบางทีบางครั้งก็อาจจะมีจดหมายหรือว่ามีสิ่งของแปลกปลอมเข้ามาท่านระวังให้ดีในเรื่องของมิจฉาชีพหรือว่าในเรื่องของคนหลอกลวงตัวเราในช่วงนี้สิ่งที่ท่านต้องระวังอีกก็มีในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนบางทีบางครั้งในช่วงนี้ท่านอาจจะเกิดอันตรายกับตัวของท่านได้บางทีบางครั้งนั้นท่านอาจจะไปเหนือล่องใต้ จะไปเหนือไปใต้ให้ท่านระวังบางทีบางครั้งเราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับตัวเราได้บางทีเราไม่ชนเขาเขาก็อาจจะมาชนตัวเราเพราะฉะนั้นท่านระวังจะเป็นการดีในช่วงนี้บางสิ่งบางอย่างนั้นที่เราพูดมานั้นอาจจะเกิดขึ้นกับตัวท่านได้บางสิ่งบางอย่างก็ไม่อาจ ที่จะเกิดขึ้นในตัวของท่านได้เพราะฉะนั้นการที่เรามาดูดวงหรือว่ามาทำนายทายทักนี้ก็เพื่อให้เป็นความที่เรียกว่าระวังหรือว่ามีความหวาดระแวงบางสิ่งบางอย่างเรารู้ไว้ดีกว่าเราไม่รู้ถ้าหากว่าเราไม่รู้เลยเราก็จะไม่มีความระวังและจะไม่มีการแก้ไข แต่ถ้าหากว่าเรารู้ทันเหตุการณ์ เราก็ย่อมจะมีการแก้ไขได้ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเรื่องอะไรจะเกิดขึ้นเรารู้ทันซะแล้วก็เป็นแนวทางที่เราจะแก้ไขได้ในช่วงนี้แต่สิ่งที่ดีๆก็มีอยู่ชาวราศีพิจิกในช่วงนี้สิ่งที่ดีก็มีอยู่มากสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในช่วงของเดือนกันยายนนี้นั้นตั้งแต่วันที่หนึ่งที่จะมีดาวพระพุธเข้ามาสู่ในราศีสิงห์นั้นจะทำให้ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดจะหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะดี จะเป็นเงินเป็นทองอีกต่างหากรวมถึงในเรื่องของการทำมาค้าขาย จะมีโอกาสที่รุ่งโรจน์และจะมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการงานทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าท่านทำงานอะไรลงไปในช่วงนี้ จะมีคนคอยสนับสนุนและมีคนคอยให้กำลังใจท่านอีกต่างหากในเรื่องของการงาน บางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีงานเข้ามาหาท่านอย่างมากมายถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับรับจ้างหรือว่าทำงานก่อสร้างอันช่วงนี้จะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆบางทีบางครั้งท่านรับงานไว้แล้วอาจจะต้องรับเพิ่มอีกเพราะว่าเขามาแค้น ให้เราได้ไปทำงานบางทีบางครั้งเราต้องขยายกิจการ รับคนงานเข้ามาเพิ่มเติมอีกต่างหากในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานของท่านมีความสดใสมีความเปลี่ยนแปลง ไปในทางทิศที่ดีผิดกับในช่วงเมื่อก่อนนี้ในช่วงเดือนที่แล้วๆมานั้นก็รู้สึกว่าดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกนั้นในช่วงก่อนนั้นจะทำอะไรก็ไม่ค่อยดีจะทำบุญคุณก็ไม่ขึ้นจะทำอะไรก็ไม่มีความสำเร็จอยู่เสมอ บางสิ่งบางอย่างนั้นเงินทองก็ชักหน้าไม่ถึงหลังอยากจะได้อะไรในช่วงก่อนนั้นก็ไม่ได้อยากจะคิดทำอะไร ในช่วงนั้นก็ไม่ได้เพราะว่ามันมีการสะดุดอยู่เสมอสำหรับคนรักคนใคร่ในช่วงนั้นก็ไม่ไว้ใจก็ไม่ได้มีการทะเลาะเบาะแว้งอยู่บ่อยครั้งบางทีบางครั้งก็แสนงอนเอาแต่ใจตัวเองจึงทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นมีความวุ่นวายมีความไม่สดใสจะทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ ในช่วงนั้น แต่มาในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกจะประกอบกิจการอะไร ก็จะมีความสว่างไสวสดใสการดูดวงนี้เราชี้แนะให้ท่านได้รับรู้ได้เลยว่าชาวราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายนนี้ในช่วงต่อไปนี้จะดีดวงชะตาของท่าน จะมีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านดวงของท่านจะมีความสุขอยู่เสมอท่านจะประกอบกิจการอะไรก็จะมีคนคอยให้การสนับสนุนท่านอยู่ตลอดเวลาการทำมาหากินนั้นก็จะรุ่งโรจน์และโดดเด่นอยู่เสมอท่านที่เกิดอยู่ในราศีพิจิกในช่วงของเดือนกันยายนนี้ท่านจะลงทุนอะไรให้ท่านรีบลงทุนได้เลยการทำมาหากินจะรุ่งโรจน์จะโดดเด่นอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของ การงานก็ดีการเงินก็ดีจะมีตามมา <coughs> จะมีตามมาหาท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่าน อยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินจะหยิบจับอะไรในช่วงของเดือนกันยาชาวราศีพิจิกจะมีความ โดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการงานการเงินก็ถือว่ามีเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่าน อยากจะคิดเปลี่ยนงานหรือว่าอยากจะย้ายงานในช่วงนี้ก็จะทำได้ จะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันการที่ท่านจะมีโชคมีลาภนั้น ในช่วงของเดือนกันยายนตอนกลางกลางเดือนไปแล้วท่านจะมีโชคใหญ่เข้ามาหาตัวท่านบางทีบางท่านอาจจะได้ เป็นเศรษฐีโดยที่ไม่รู้เนื้อรู้ตัวอาจจะมีโชคที่เรียกว่าเข้ามาฉับพลันท่านอาจจะได้จับเงินหมื่นเงินแสนก็เป็นไปได้ในช่วงนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาและวาสนาที่ท่านได้เคยทำเขาไว้ในช่วงก่อนนั้นบางคนก็อาจจะดวงไม่ดีในช่วงที่มีอยู่ในช่วงนี้บางทีบางครั้งนั้นบางท่านก็ดวงดีจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาราศีของเราแต่ละคนที่ได้ทำกันมา ดวงชะตาของชาวราศีพิจิกในช่วงของปลายเดือน กันยายนติดต่อกับเดือน สิงหากันยาตุลาติดต่อกับเดือนกันยาตุลานั้นอาจจะมีโชคใหญ่เข้ามาหาท่านท่านที่ยังเป็นโสดในช่วงนั้นท่านจะเจอคนรักที่ดี จะมีคนที่เรียกว่าเข้ามาติดต่อติดต่อท่านอีกมากมายจะมีคนเข้ามาถามไถ่ถ้าหากว่าท่านยังเป็นโสดท่านอาจจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงเขาอาจจะเป็นผู้ที่เรียกว่ามีฐานะดีสักหน่อยจะเป็นคนขาวผิวขาวบางทีบางท่านนั้นอาจจะได้คนที่มีผิวเนื้อดำแดงอันนี้ก็ถือว่าทั้งสองราศีหรือว่าทั้งสองสีทั้งสองผิวพรรณนี้ก็จะทำให้ตัวของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างเห็นได้ชัดการทำมาหากินก็จะคล่องจะคล่อน จะมีความรุ่งเรืองจะมีความโดดเด่นอย่างมากในช่วงนี้ก็ขอให้ชาวราศีพิจิกนั้นลองสังเกตด้วยตัวของท่านเองในช่วงนี้ท่านจะมีความสุขอยู่เสมอการหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะไม่ติดขัดทั้งนั้นในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันก็จะมีเข้ามาปรากฏในเดือนของกันยายนตอนปลายปลายเดือนท่านจะได้เป็นเศรษฐีมั่งมีเงินทองท่านจะรวยแล้วรวยอีกรวยไปยันลูกยันหลานกันก็มีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงชะตาของชาวราศีพิจิกนั้น จะมั่นคงดำรงไปในสิ่งที่ดีท่านจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จให้ท่านมีความมานะอดทนท่านอย่าได้ท้อในเรื่องการงานบางสิ่งบางอย่างนั้น ท่านทำงานอาจจะมีการเหนื่อยหรือว่ามีการท้อถอยก็ให้ท่านมุ่งมานะ ต่อไปงานของท่านจะเป็นผลสำเร็จและจะมีคนนิยมยกย่อง ตัวของท่านจะมีชื่อเสียงโด่งดังอีกต่างหากการทำมาค้าขาย หรือการทำมาหากินในช่วงต่อไปนี้จะมีความโดดเด่นที่ดีจะมีเงินมีทองหลั่งไหลเข้ามาหาท่านอย่างไม่ขาดสายเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นจะเป็นเงินที่ดีมีโชคมีลาภท่านเคยรอคอยมาแล้วในช่วงก่อนนั้นแต่ช่วงต่อไปนี้ท่านต้องไม่รอคอยเงินทั้งหลายจะมาคอยท่านจะมาเกยท่านท่านจะมีความที่เรียกว่าโชคดีหยิบจับอะไรในช่วงต่อไปนี้จะมีความสำเร็จอยู่เสมอการเงินการทอง ก็ถือว่ามีใช้มีสอยท่านฟังคลิปของเราแล้วก็ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วเมื่อเห็นดีก็ให้ท่านกดติดตามถ้าหากว่ายังไม่ดีก็ให้ท่านเลื่อนผ่านไปก่อนก็ขอให้ทุกท่านจงประสบกับความสำเร็จและโชคดีกันทุกคน ครับสวัสดี